ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาเปิดกล้องตรงนี้เลยนะครับพอดีผ่านมาก็เห็นนะนี่รถหญ้าวันนั้นคุยว่ามีหญ้าพันธุ์อะไรมานะ วันนั้นมีหญ้าพันธุ์อะไรมา
อ๋อไอเนเปียจักรพรรดิ
เนเปียจักรพรรดิแบบไหนเนาะ
เมื่อเนเปียกลับเข้ามาเลย
แบบนี้หรือเปล่า
แบบนี้เลย
ต้นใหญ่แบบนี้เลย
ต้นใหญ่กว่านี้อีก
โอ้นี่ครับ นอกจากเลี้ยงอะไรเลี้ยงควาย
เลี้ยงควาย
เลี้ยงไก่
ไก่
แล้วก็ อะไรด้วยมีอะไรอีก
ก็อันนี้อะไร
ทำสวน
ทำสวน
อ๋อแล้วขายตลาดเขียวด้วยใช่ไหม
ก็ปีนี้ขายไม่ได้ ขายไม่ได้หรอก
ทำไม
มันถูกต่างคนต่างมีแล้ว
อ๋อ ตอนนี้หยุดแล้วใช่ไหม
หยุดแล้ว
อ๋อตานี่มะม่วงสวยเตอโอ้นี่น้ำดอกไม้ตัวนี้
น้ำดอกไม้
โอ้โห นี่ครับ คนมีอายุแล้วก็เนี่ยครับได้อยู่แบบนี้มีความสุขนะ
3 ปี
นี่นะ3 ปี
3 ปี
โอ้นี่ลูกยันพื้นเลย
นี่ปลูกอะไรก็กว่านี่เยอะแยะ
โอ้ โอ้นี่มาวันนี้นี่ขนุนนี่พันอะไรตา
พันอะไรเนาะ
ทำไมลูกดกจัง
ต้น500
นี่นะ เนื้อในเป็นสีอะไร
เป็นสีชมพู
ถ้าสีชมพูน่าจะเป็นแดงสุริยาหรือเปล่าลูกใหญ่ไหมตา
โอ้ใหญ่จน
ลูกใหญ่แต่ข้างในสีชมพูใช่ไหม
สีชมพูนี่ ใหญ่กว่านี้อีก
โอ้ โหอันนี้ขนุนอะไรนี่
พันเดียวกันนี่แหละ
วันนี้ไม่เคยเห็น ขนุนอะไรเนี่ย
มันไม่มีไส้เมือนเลยนะมีแต่เนื้อเลยเล็กๆนิดเดียว
โอ้มันไม่มีใส่เมือนตาบอกว่ามันไม่มีใส่เมือนใช่ไหมโอ้มันไม่มีไอเนื้อนั่นใช่ไหม
นั่นไอ้ฝอยๆมันไม่มีอ่ะ
มีแต่ตัวเม็ดเลย
มีตัวเม็ดเท่าเม็ด นี่นะ จองปีเบาะถืออ่ะ
ได้เนาะไม่รู้ เม็ดมันเอาเป็นว่าเม็ดมันมีแค่นี้เนาะเม็ดมันเล็กๆเนาะ
เม็ดมันเล็กๆเปลือกมันจะบางจนไม่มียางเลย
นี่ครับ เปลือกบางจริงๆครับนี่ผมมาจับดูรู้สึกว่าเปลือกบางผมเป็นคนชอบขนุนชอบพันธุ์ขนุนเหมือนกันนะครับแต่ถ้า
กินก็ว่าอร่อยจนอ่ะ
บอก แล้วตาไม่ทำพันธุ์ไว้ขายบอก นั่ <laughs> นแหละ เอาครับเดี๋ยวมาดูไก่ก่อนให้ตารถอันนี้ก่อนนะครับ โอ้นี่ครับแล้ววัวควายไปไหนหมด อ๋อวัวควายไปปล่อยข้างนอกนะครับ อ่ะเมื่อกี้ก็เห็นลูกไก่นะครับก็เลย มาดูหน่อยนะครับ อ้าว ผมว่าทำไมเอาไก่ตัวผู้มาเลี้ยงลูก นี่มีลูกไก่ด้วยลูกไก่ก็เข้าไปในนั้นด้วย เรื่องอาหารนะครับ มีอาหารมีน้ำ อาหารเป็นรำนะครับ รำกับปลายข้าวนะครับ แล้วก็น้ำ โอ้ให้กินอาหารเหลือเฟือเลยนะครับ นี่ครับอนุบาลลูกไก่ในสุ่มเลยนะครับ นู่นมีออกไปข้างนอกด้วย นั่นครับ มีอยู่ในป่าตรงนั้นตัวเล็กๆครับ นี่ครับความสุขของผู้สูงอายุนะครับ <laughs> อยู่บ้านเลี้ยงไก่มีรายได้นะครับ นี่ครับอายุมากแล้วก็ได้อยู่กับบ้านนะครับ พักผ่อน ธรรมดาปกติคนมีอายุบ้านผมนี่จะอยู่ไม่อยู่นิ่งนะครับ จะเป็นแบบนี้ครับ วันนี้ก็แวะมาดู คุณตาหน่อยเนาะ ก็ผ่านมาพอดีเห็นดอกไม้สวยเลยหยุดถ่ายรูปนิดนึงก็เลยแวะเข้ามาเห็นตารดน้ำพอดีนะครับ ก็แวะเข้ามาชมมาดูมาชมก็ปรากฏว่าเนี่ยครับปลูกของแบบพันธุ์แปลกๆนะครับมี อะไรด้วย
มี
มี
ไอ้
ฝรั่ง
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่งกิมจูแล้วก็อันนั้นอะไร
ไอ้นัสโม
สมโอ พันธุ์อะไร
พันไอ้อะไรที่
เนื้อพันธุ์อะไรติอุ้ยทำไมมะพร้าวต้นนี้มันใหญ่โตมโหฬารขนาดนี้
นี่ มะพร้าวน้ำหอมอ่ะพันเตี้ยเขาน่ะมันรู้ว่ามันงามที่บ้านสองต้นใหญ่อย่างนี้แหละอันนั้นมันออกลูกแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้เมื่อกี้ผมเห็นเดี๋ยวขอดูหน่อยตา
เอาดูเลย
โอ้
มาฉันนึกว่ามะพร้าวใหญ่นี่
ผมไม่เคยเห็นต้นมะพร้าวใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ที่บ้านมีสองต้นซื้อมาสามต้น
เขาเรียกว่าอะไรตา
ก็ว่า น้ำหอมไอ้พันเตี้ยเขา
น้ำหอมพันเตี้ย
นั่นแหละ
นี่ทำไมของผมน้ำหอมพันเตี้ยทำไมต้นมันไม่ใหญ่
ไอ้มันปุ๋ยเยอะมั้ง ปูนนะ
โอ้ยผมใส่ปุ๋ยขนาดหนัก <laughs> ปุ๋ยขี้ไก่อย่างดีด้วยของผมอ่ะ นี่ครับต้นใหญ่จริงๆครับโอ้ นี่ครับ จะว่าใหญ่กว่าต้นตาลบางต้นก็พอได้นะครับนี่ครับ
3 ปีแล้วเนี่ย
อันนี้3 ปี โอ้อยากเห็นลูกมันดิ
เดี๋ยวมันก็ออก
โอ้นี่ครับเจอของแปลกแล้วครับ ผมไม่เคยเห็นนะครับ มะพร้าวต้นใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โห เมื่อกี้จะกลับแล้วนะครับเดี๋ยวขอชมหน่อยเป็นขวัญตาหน่อยครับ
ที่บ้านออกลูกแล้ว
ตัวอันนี้นะ แล้วผมจะไปดูยังไงเนี่ย ที่บ้านแล้วผมจะไปดูยังไง
เราก็ไปดูว่าในที่
โอ้ไม่รู้
ฮะ เดี๋ยวจะพาไปดู
อ๋อเดี๋ยวพาตาพาไปดูที่บ้านมั้ง นี่ครับตาปิดปั๊มก่อนนะครับตาจะพาไปดูที่บ้านนะครับมาลูกใหญ่ ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ
ดูก่อนเดี๋ยว
ให้ตาปิดประตูก่อนเดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับ นี่ครับตาพามาดูถึงบ้านเลย นู่นยายนั่งอยู่ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ นี่เป็นอะไรถึงมาอยู่อย่างนี้
อันนี้อดนี่เศรษฐกิจเจนอะไร
โอ้นี่เด็ดหญ้าให้กินเลยเมื่อกี้ไม่ได้เห็นตอนเด็ดนะ อันนี้หญ้าอะไรครับตา
หญ้าหวาน
อันนี้หญ้าหวาน
หญ้าหวานนู่น นี่
อ๋อเมื่อกี้เห็นเด็ดตรงนี้
ปลูกให้ไก่กิน
อ๋อ
ข้างนอกก็มี
อ๋อหญ้าหวานนี่ปลูกให้ไก่
ให้ไก่
อ๋อครับ
มาครับ
โอ้เลี้ยงรวมกันกับไก่บ้านอย่างนี้เลยนะ เหมือนผมเลย โอ้เยอะนะครับ
นี่โอ้นี่ นี่ออกลูกแล้ว
ไหนโอ้นี่นะ
นู่นนี่ ไปดูลูกมันอะไปทางนู้นเดินเดินไปเลย
มัวแต่ดูไก่ <laughs> นี่ครับ มาดูมะพร้าวแล้วก็ดูไก่ด้วยวันนี้โอ้ โหสองต้นจริงๆครับ
ดูลูกมันข้างบน
โอ้โห
ตัดไปทลายหนึ่งแล้วตัดไปเรื่อย
ถ้ามันสุกจริงๆลูกประมาณไหนตา วันนี้หน่อยไหม
ใหญ่กว่านี้หน่อยเลย
แต่ว่ามันเป็นน้ำหอม
เป็นน้ำหอม
โอ้โห ตาไปหาพันธุ์มาจากไหนเนี่ย
ซื้อมาจากตราด นู่นไอ้นั่นมันออกปลีแล้ว มัน
อ๋อนี่ มาจากบ้านแพ้วสมุทรสาคร
นั่นแหละ
อ๋อ มะพร้าวอะไรเนาะมะพร้าวจากบ้านแพ้วนี่ บ้านแพ้วนี่รู้สึกว่ามะพร้าวดังนะ
เพราะว่าน้ำหอมพันเตี้ยเขาเลยซื้อมา
อ๋อ ยายบอกว่าตั้งแต่สมัยยายเป็นแม่ค้า เดี๋ยวนี้เลิกขายแล้ว
เลิกขายแล้ว
เพราะว่าอายุมากแล้ว
ไอ้นี่หน้าอดมันเริ่มออกปลีแล้ว
โอ้นี่ออกแล้ว โอ้ผมไม่เคยเห็นต้นมะพร้าวใหญ่ขนาดนี้ครับเพื่อนครับจริงๆนะ วันนี้ก็พาเพื่อนแวะมาดูมาชมนะครับมะพร้าวต้นใหญ่ พอๆกับต้นตาลนะครับ <laughs> แล้วก็ มาดูไก่ด้วยนะครับได้ดูไก่ด้วย ไก่ก็สวยๆแล้วก็มีเล้านะครับ น้ำไว้ในร่มอย่างนี้นะครับ
ใส่มุ้งด้วยตอน
โอ้โหกลางคืนติดอันนี้ด้วยใส่มุ้งด้วย
เอาจะขายลง
อ๋อพอตกกลางคืนก็เอาตะข่ายลง โอ้โหอนามัยขนาด
พอตอน ตี 5หน่อยๆก็เปิดออก
ตี 5ก็เปิดออกแล้ว
เปิดออกให้ไก่
โอ้โหตาสุดยอดมาก <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตดูตรงนี้หน่อยนะ
ดูเลย
ไม้ก็จะเป็นพวกเปลือกไม้ธรรมดาเนาะ
เลือกไม้ธรรมดา
แล้วไอ้ตู้นี้ล่ะ โอ้มีร่มด้วย
มีร่มไอ้ตู้นี้เมื่อก่ อนเลี้ยงลูกไก่
อ๋อตู้นี้เมื่อก่อนเลี้ยงลูกไก่
เป็นชั้นๆเดี๋ยวนี้มันเลี้ยงให้มัน
เป็นชั้น
ถ้ามันฟักมาแยกให้มัน สองสามแม่แยกให้อยู่ตัวเดียวเลย
อ๋อถ้ามันเยอะก็แยกให้อยู่กับแม่ตัวเดียวนะครับจะได้ไม่ต้องใช้ไฟเนาะ นี่ครับ ช่วงนี้ลูกไก่หลายที่นะครับออกเยอะนะครับ
ออกเยอะ
ยิ่ง
หน้าร้อน
ครับเพราะว่าถึงหน้าร้อนแล้ว ยิ่งของ ปลายข้าว
ปลายข้าว
ตาเอารำหวานที่ไหนรำหวานโรงสีใหญ่หรือว่าโรงสีเล็ก
โรงสีใหญ่ด้วยโรงสีเล็กด้วย
นี่ครับ โรงสีใหญ่กับโรงสีเล็กตาผสมรวมกันผมเหมือนกันนะครับที่ผมต้องการใช้โรงสีใหญ่กับโรงสีเล็กเพราะว่าไอ้รำพวกนี้รำอ่อนพวกนี้ ถ้าอยู่โรงสีเล็กเวลาเราใส่น้ำไปเวลาเราบีบไปมันจะไม่เหนียวนะครับ
นั่นแหละ
ถ้าเป็นโรงสีใหญ่
เหนียว
เวลามันจะเหนียวครับแล้วไก่ชอบกินด้วย
เหนียวนึด นั่นแหละ
นะครับแล้วเวลาไก่กินไก่ไม่เปลืองด้วยนะครับ
นั่นแหละ
ขอบคุณนะครับ มาวันนี้ก็ได้ความรู้จากคุณตาหลายเรื่อง <laughs> ทั้งเรื่องหญ้าแล้วก็ เรื่อง มุ้ง ต้องทำมุ้งให้ไก่แล้วก็เรื่องอาหารนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ผ่านมา
น้ำก็ วันหนึ่งเปลี่ยนวันหนึ่งเปลี่ยน
น้ำก็เปลี่ยนทุกวันนะครับ
เปลี่ยนทุกวัน
อ๋อนี่ครับไก่
ตอนเย็นก็เปลี่ยน
ไข่นี่ยังไข่อยู่ไหม
ใครอยู่เลย
อ๋ออ้าวแล้วอันนี้ใส่ทำไม
ใส่
ใส่ดักนก
ดักพวกเดียว
อ๋อเหยี่ยวมันมากินไก่
นั่นแหละบางทีเจ้าของไม่อยู่
อ๋อนี่ไงมันติดนกพวกนี้ด้วยไง โอ้สุดยอดมากคุณตา
กั้นพวกเหยี่ยวพวกกาพวกอะไรเห็นอันนี้มันไม่กล้ามา
อ๋อครับ
บางทีเราไปอยู่บ้านบางทีก็ไม่ได้อยู่มีธุระไปเมือง
เอาละครับ วันนี้ก็ได้ผ่านมานะครับก็แวะมาดูไก่นะครับและดูพันธุ์หญ้าแล้วก็ดูพันธุ์ขนุนแล้วก็ดูพันธุ์มะพร้าวนะครับ วันนี้นะครับก็ต้องลาเพื่อนๆไปแล้วและก็ต้องขอบคุณคุณตานะครับขอบคุณคุณตามากครับ
ดีโชคดีโชคดี
ครับ
ต้องเปลี่ยนทุกวัน
ครับ
น้ำสำคัญที่สุดเหมือนวัวเหมือนควายแหละ
อ๋อ เดี๋ยวก่อนจะกลับนะครับพอดีเผอิญนะครับนี้นะครับ เลยถามตาตาบอกว่ามันเป็นอะไรนะ
เป็นว่าน เป็น ว่าน
ว่านอะไรนะ
ไม้ไผ่อ่ะ
ภาษาเขมรบ้านเราเรียกกระไซซาบนะครับ
ใส่จับ
คือไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ว่าตาใช้เป็นอะไรนะ
ใช้เป็นยา
โอ้นี่ครับตาบอกว่าทำเป็นยาให้ไก่กินนะครับเดี๋ยวผมต้องเอาไปสักต้นแล้วมั้ง
ก็เอาไก่บ้าน
ผมขออนุญาตขอเด้อ
เดี๋ยวนี้ตามวัดตามอะไรตามวัดตามโรงเรียน
โอ้ได้ จะ ไปเพาะได้ไหมจะไป รอดไหม
ไม่รู้ต้อง
หน้านี้มันหน้าร้อนหน้าร้อนต้องเอาหน้าฝน
เหรอแต่ผมอยากลองน่ะ
เออเอาหน้าฝน
หยุดแล้ว
ผมว่าถ้าผมปลูกแล้วน่าจะรอดนะ
เออจะไปเดิน
มาเดี๋ยว
นำอยู่เออ
เดี๋ยวครับ นี่ครับตาบอกว่า ไผ่นี่ครับ มันจะ
ให้ไกล
ช่วยรักษาไก่และป้องกันไก่ไม่ให้เป็นโรคด้วยนะครับ
จ้า
นี่ครับยายเดี๋ยวคุยกับยายนิดหนึ่งเนาะ
เขาเรียกอะไรจ้า
คือเอาแช่ในน้ำหรือ
แช่ในน้ำหรือเกี่ยวให้ไก่จิก
อ๋อเกี่ยวไก่มันจะจิกพวกใบพวกอะไรนี่นะ
จ้า
อ๋อ
เกี่ยว ใส่จ้าใส่อ่อนๆเหมือนหญ้าเลยเกี่ยวให้ไก่จิกกินไก่
นี่ อ๋อครับ นี่ครับมาแล้วก็ได้
เป็นสมุนไพรสมัย
อุ๊ย
นาน
แต่โคนทำไมเล็กทำไมตัวมันใหญ่จัง
โอ้ใหญ่นั่นแหละโอ้
<laughs> โคนเล็กนิดเดียวครับ เดี๋ยวตา วันนี้มารบกวนคุณตานะครับมาขอ <laughs> เอาไปทางดินน่ะ
ตรงไหนเลยดักข้าวโกน นี่การเรียกอันเมื่อเจอแม่เมื่อเราเวงเลย
ว่าจับ
โอ้โห รากเยอะมากเลย
นี่
อ๋อนี่ โหเยอะนะเนี่ย เนี่ยปลูกกี่ปีจะได้เยอะขนาดนี้ตา
ได้ลองทำ เอาไป
ใส่อย่างนี้
ได้เจ๊
นะ
กะเจ๊
กะเจ๊ตะบาทอ่ะ
เจ๊นี่เลย
ใส่อย่างนี้เลย
ลาวิออน
ทำเลยเอาทำเลย
นี่มัดอย่างนี้
เห็นไหม
ครับ
จะมัดให้
แล้วอันนี้ปลูกไม่ขึ้นเหรอ
ไม่ขึ้นหรอก
บอก
ไม่ขึ้น ถ้ามันรอด
อ๋อ
ถ้ามันรอดมันก็ไม่งามอ่ะ
อ๋อครับ
ถึงกับปุ๋ยขนาดไหนมันก็ไม่งามถ้าปลูก
โอ้
ชอบดินเปล่า
ตาเขาเอาไปใส่แช่น้ำใช่ไหมตัดหรือให้กินใบ
แช่น้ำไม่แช่ก็ได้ตัดอ่อนๆให้ไก่กิน
กินเลย
ตัดใบอ่อนๆนี้ให้ไก่กิน
จ้ะ
อ๋อ
ยิบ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 
มันจะช่วยในเรื่องโรคหา
พวกโรคหา
ไข้เจ็บทั้งหลาย
โอ้
ไก่เจ็บไก่
มีอะไรด้วย มี
ไม่มี
ไม่มันรักษาได้กี่โรค
โอ้พวกนี้
แก้โรคหาโรคอะไรของไก่นะ
โรค มันมาตามลมนะ
อ๋อ อะไรนะ
โรคที่มันมาตามลมนะไม่มีนะ
อ๋อโรคที่มันมาตามลมด้วยนะครับโอ้ นี่ครับผมมาเจอแล้วก็ได้ของดีแล้วนะครับ
เอาไปแยกปลูกนะปลูก
แยกปลูกอย่างปลูกยาว
ปลูกตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เป็นรักตรงไหนดูทางเหมาะสมตัวเอง
อ๋อครับ
ไม่เป็น
เพราะว่าเรามีอันนี้
นั่นแหละ
เป็นยาสมุนไพร
อ๋อนี่ครับ มาแล้วก็ได้ความเลยนะครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณตาอีกครั้งนะครับขอบคุณครับ
โชคดีโชคดีโชคดี
<laughs> มาได้ของแล้วนะครับขอบคุณคุณยายด้วยครับอีกครั้งหนึ่งครับ
จ้า จ้าแก้โรคหาไก่
ครับ โอ้
ผมเนี่ย